ทักทายสบายดีทุกคนมาพบกับสองเกสรสาวผู้ไทยอีกแล้วเนาะพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวกับต่างประเทศทุกคนเลยเด้อวันนี้สาวเกสยามแลงๆว่าเยอะไปตลาดอยู่เมืองอัสสะพรเฮาเนาะบ้านนากุจาดว่าเยอะไปซื้ออัน ข้าวปุ้นพี่น้อง เอ็ดกินแลงข้าวปุ้นหรือว่าอันคนไทยเขาสิเอิ้นว่าขนมจีน ว่าเยอะไปซื้อกินแลงเกก็สิไปกับ เอ้ยแล้วก็ กับหลานทั้งสามคนเนาะพี่น้อง สิขี่รถจักรยานยนต์ไปล่างห้าไปนี่ดิกดิก ดิกลงมาเฮากองบ่ อันโดยมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะพี่น้องโอนเงินมาให้เกหนึ่งพันบาทเกกะขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงความเจ็บก็มีเท่าใดความไข้ก็มีเท่ามี เป็ดก็บินกายขอให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นกะเจริญรุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้อเพิ่นเฮาเกมื้อนี้กะมื้อหน้าก็ขอเพิ่นกลับไปหาเพิ่นเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันเท่าพู้นแหละมื้อนี้กะสิได้เฮ็ดกินแลงเมนู เฮ็ดข้าวปุ้นนี่แหละพี่น้องเพิ่งๆจึงได้กินเกขอขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆ ที่เฮ็ดให้เราได้มีโอกาสมื้อนี้เนาะได้เฮ็ดกิน อันขนมจีนพร้อมครอบพร้อมครัวกับพ่อแม่ทั้งหลานทั้งเกนำพอดีหกเจ็ดคนพู้นแหละ อ่ะตอนนี้เราก็กะเตรียมเครื่องไปตลาดกันเลยพี่น้อง ค่ะ
เป็นยังเป็นยัง
เอาข้างนี้บละ
เก้าเก้าเก้า
บายบายกล้องนะเต๋อ
ไปไหนกันคะ ไปตลาด ไปซื้อขนมจีนไอ้กินเย้ดีใจป่ะ เย้ ดีใจเลย เย้
ตอนนี้เกมมาฮอดตลาดเมืองอัสสะพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้เข้าไปในตลาดแล้ว ไปหาเบิ่งข้าวปุ้นกันเลย ร้านเก๋ก็ยังมาอยู่ ไปเอ้ย
สาวยูทูบเบอร์บ่
อันนี้เอ้ยค่ะแม่แล้วจ้า
สาวยูทูบเบอร์วะนี่ เอ้า อันนั้นไม่ได้
ได้ขายดีบ่เอ้ย
จ้าได้ขายอยู่
ไปเราเข้าไปหนึ่งก่อน เอาปากมันก็ได้เอ้ย ฮะ
เออสองพี่น้อง
ไม่เยอะมืดบ่
อ่ะเพราะคนงามคนสวยโอ้ยก็จะมาหน้าทำไมทำ
เอา เอาป่าโลนึงนะสาว
หน้าขาลน
ปลานิ่นโลนึง ซื้อปลาโลนึงไปเห็นน้ำขอบไปเห็นน้ำขอบปุ้นปลานิ่นเนาะ นี่อยู่ข้างหลังเขตนี้เลย นี่ตลาดตอนแรง
แฟนก็เล่านมพ่อนี่นะ
แม่นบอกป่านะ
เขาเลยนะนะ
เจ็ดสิบพัน
เอาบนน้อยเนาะ เต็มกำนะเนาะ
จะได้เงินน้อยหลาย
หนึ่งร้อยบาท อ่าขายขนม
บุรุษให้กันจะทอด
หนึ่งร้อยบาท เป็นปอกเลย
ด่างเลย
นี่พี่น้องได้มาละ ว่าหาซื้อขอบคุณต่อปะ
ซื้อขอบคุณเนาะ รอยจับน้องเลย
เกินไปชมเลย
เอาคุณสองโลพอเอ้ย
เอาเงินมันบริเที่ยว
เอาสาม
แม่ทางเรื่อง อันนี้ได้จ้ะสองเขาเลย
เอาโลดมันก็ได้
ของไม่น่าได้ของไม่น่าได้ เออของถุงถุงละห้าพันเนาะ
อินเตอร์ซื้อเพื่อเตอร์
จะผู้ได้พาเขาเฮ็ดเป็นนะ บ้านเมืองเขาใช้อัน
อันนี้ด้วยเนาะ
เยอะโพส
ใช้ผ้าเป็นใช้ยาตี
จักพันอะ ฮะ
ผมเราได้
เอาถามมึงจักพัน
โลเขาเลยละ
โลสิบห้าบ่
โลก
ขอบใจนะบ้าง
สามโลสี่สิบห้าเนาะ ที่เราจะได้อันนี้เธอเลิกบ่
ข้าวจีไหม
บ่อันนั้นขนมนะ
ขนมซีดกีบมัน
สิบพันเนาะ
เขาจะไงลูก
เอาอันนึงก็
มาเดียว
ซื้อนมขยานก่อน
ยันจะกินพยัน แล้วไปเอาน้องอินเตอร์ไป
นี่ค่ะขนมสิ
ทั้งหมดเท่าเลย
ขอบใจ
อันนี้เท่าเลยหมดทั้งหมดเท่าเลยขอบคุณนะ
แสนกว่า สองอย่าง
ซื้อพักปะ
ไอ้นี่มันมีติดใกล้บ่
ปิ้งไก่เบิร์ด ปิ้งไก่ขาวท้องแม่นะ
ไปยังยังเอาขนม ยัง บัตรให้น้องนะลูกขนมนะ
พูด วันนี้ค่ะไปเบิ่งผักกันนะพี่น้องสิเอาผักสลัดกับผักเสริม อืมงามอยู่นี่สิเราเบิ่งดิ ส่งให้เลย อืมเอาของ แป๊บนึง
ก็เริ่มผักเสริมนะ
น้ำผักสลัด
เริ่มเริ่ม
อยู่นะเอ้ย เอา
แล้วแต่
เอาว่าตอนนี้ โอ้ ยังปลาแดกปรุง ไปหาเบิ่งปลาแดกอีกก่อน เอาปลาแดกฝาเหลืองเนาะ ฮะ เอาปลาแดกฝาเหลือง ดูสิ ปลาแดกฝาเหลืองนี่แก้วเท่าไหร่ สิบสองมั้ง อืมตัวนี้
โอ้ยถุงนำ ถือซอยปะ
มาภาษาอะไรมือละ
อันนี้คือเตะเท่านั้น
ความสูงของเอ้ย เพลงคิวฮะ
เลขไทยนะ บัดนี้ไปส่งไปส่งไปส่งซื้อน้ำมันเซาซุเลขบนเซาห้าหกห้าเซาสี่หกอันตอนนั้น
นี่ได้ปลาแดกปรุงน้ำ เออ นักนะ
ล่างยังซื้อกบนะปะ
เป็นเท่าเลย
เศร้าสอง
ซื้อน้ำเซาซุนี่ไปมาจะเบียร์เรื่องเขาก็บ่ได้นะเลขมา
สสองพัน
อันเซาซุนี่เขาก็ยาน
นี่พี่น้องสสองพัน
คือเจ็ดพันเลขกบนะ
จะขึ้นจากบ้านประมาณสามสี่สิบบาท ได้ปลาแดกได้ปลาแดกตรงกับปลาแดกฝาเหลืองมาอย่างละอัน มันนี่กะเฮาซื้อเครื่องครบและสิพากันกลับแล้วพี่น้อง เด้อ ทางหุ่นกะยายๆลูกของพี่สาวทั้งนั้นสามคน ไปเมื่อตอนวันนี้
อืมใช้กิน
ขนมจืด ยังไปทุก
เลิกกันนำกินกันหาเบิ่งก่อน
กินกับนมจืดกับน้ำเหรออยากกินนม นอนนี่ดอยนอนนอนไปล่านะลูก
นำใช่ลูกอ่ะมาตู้อ่ะ อะไรอ่ะว่อนมันเลยนี่
กินก็ยากแต่
เหลือเงินทั้ง
ใจจนเบิดเลย
เหลือลูกปะ เออถ้าเรื่องเงินนะ
เมื่อเท่านั้นแหละ เอ้ยจะกินขนมจีนหลานจะกินน้ำไปไปซื้อตัว
ไปอีนางว่าเออเห็นกูลงเพชรแล้วกันอีนางว่า
น้าสาวฮะสบายด
ของเฮาไม่เต็มได้ป้าก็ซื้อ
ี
สบายดี
ได้ทุกป้องว่ะ
จีนกล้วยบ่มีเนาะมีแต่มัน
เอาอีกสิบพัน
เอามันให้ได้สิบพัน
เราจะกินน้ำซ่าเด้
ใช่สันเนาะคุณนะ
พอดีบ่
จังแหละ
นับดู
พี่ลอยซื้อได้สับบ่แม่นบ่
คือเป๊ปซี่กินพอดี
โอ๊ยโอ๊ย เอาก่อนแล้วก่อนแล้ว บ๊ายบายไปแล้วเด้อ
บายบายหน่อยบายบายแน่ บายบาย
แล้วเราก็มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยจ้า บัดนี้ก็สิเกมเครื่องเฮ็ดข้าวปุ้นต่อเลย
บอกสวัสดีค่ะ
สบายดี เยอะไปค่อยสิเอ็ดซอง YouTube คือสาวค่ะเด้อ
สบายดีเตอสบายดีกัน สบายดี
สบายดีขอบใจ เอฟ ซี เอ้าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เฮ็ดให้ ที่
บ๊ายบาย
ยังบ่บายบาย ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อนี่เฮ็ดอันเฮามีแนวกินแรงเอ็ดขนมจีนแซ่บๆเพื่อเซอร์ลินกับอินเตอร์กินเนาะ บ่เอ็ดเพชรนะเฮอเซอร์ลินอินเตอร์นี่เฮ็ดเอาผู้ใหญ่สิเอ็ดเพชรนะเอ้ย นึง เห็นบ่ คนงามบังค่อยละ
อินเตอร์
เธอส่งเธอน้องเนี่ยเลย ป้ามะพร้าวเอามะพร้าวสดๆจากต้นหมกมาได้ซื้อน้ำกะทิเลย
มันจะจืดสิ
เธอส่งเธอนะแม่เอ้ย
ใหม่ๆกัดสด จับมาเลย
จะน้อยมาเฮากองได้นี่จะน้อยเอาลงเลยได้
เด้งกังก็
แย่ง
มาจับน้องมาเลย
แย่งซีนค่อยตลอดเลย
ดูดู
มาจับมาเลย
อยู่ทางหลังเขาไม่ได้ยิน
ดู
พี่ย่อนกระซอยเอ้าคนทางหลัง
ดู
รักกินน้ำบดแก้วบ่ ดึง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 ได้บ่
ดึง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 แล้วนั่นดึง
สู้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 
ดึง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 
ดึงตัวนี้ สองมือสองมือ
แห้ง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 โอ้ตีนจานน้ำไม่ถึงอ้อ เออคือเนี่ยถูก
ไหนยังนะ
เอ็ดนายยุ่งเถอะ
อ่ะมันดึง หน้าเขาเปิด
ดึงแกะ
สลินสลินก็อย่าห้าวแต่ก้องสลินเนาะ
เอาไปลักตามก่อน
ดึงดึงเบิ่งนะหูกี่ข้อน
มันให้น้องเจียนนะบ้างเก่งอีทีนะ
เฮ้
อย่ามาเคอคอยได้คอยยันผา
ตายแล้วบอก บ้ามา
ลอยเอาหน้ามาเคอแม่ลูก จังนั้นไหมล่ะ เฮ็ดคือหน้าลอย
มีสิเบลเจ้ามาผ่าเด้อนะ
ไง
โอ้
แล้วสิถ่ายบ่
ใจแล้ว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด็กน้อยได้
อืม นี่ละอ่ะดึง
อุ้ยนะจะกินได้นะ
ออกบ่ล่ะ กินมาได้เดี๋ยวสิพาเหอะ เหล่าก่อน ไปไปนั่งนะบ่จีย่อนไป
เรา เรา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 
ยามมานั่งสายพี่พ่อแม่
เรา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 
หลายคนซอยแห้งพี่น้องเอ้ย
เรา เราเรา
อืมลอยดี
บายบายบายแล้ว
อืม อะไรของพี่ บอบอบอ มาเป็นที่ระลึกเลย
บางอีโอนบางชลิงก็ บางไม่ลาก็
ฝากติดตามแม่สองอีหลอยนะ
ไปติดตามจียันนะ channel นะเด้อทุกคน
สบายดีก็เลย
สบายดี เป็นดาวเราทรงผมหรอ
อืม สาวเกสิมาพามะพร้าวเพื่อเบิ่งพี่น้อง
ไม่มีน้ำไหน มันมีน้ำไหน
กินเมื่อซะ
ตับเจอ
อาม่าจะคันจะกินน้ำมะพร้าวห้าวได้เหรอ
ตับเจอตับเจอมาละ
อืม ไปเอานะแม่คันเยอะเอาโทษมาก็ได้ อืม กินแน่วะสัน น้ำมะพร้าวแก่ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บอ้าวไม่ได้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะ
ป๊า มาดูไหม
อืม นี่ ได้มาแล้วงามบ่พี่น้อง
บามันเนี่ย
เดี๋ยวเขาบังคือคือนี่สวยป่ะจ้ะ
โอ้ยสวยนะไปเอากระต่ายมาเลยนะ
ม่วนค่ะอีหลี
แล้ว สีลูกเรื่องพูด อืมของน้องคือกันแหละเด้อ
ทำอะไรกินล่ะครับ
อ้า อีออน
เออ
โอเคนี่ปักมันแผนกปักมัน
เอาเบิ่งเก้าหกจะหานะ
เลยคูดคูด
ทำทำ
เขาจะเอาห้าหกเวลา
ห้าหกนะเลยสะอัน
อืม
เลขทูบนะสามห้าเก้าพอ
ห้าหก ว่า
สามห้าเก้า
สามเก้าห้าบละ
เออ
แม่นบละ
จัก
มีไม่ได้ จะไปเบิ้งเลยสิ
ประมาณนั้นแหละ ห้าเก้า
อู้น้องเซอร์นะเบาะสามตัวผมไม่ได้เอาเอ้ยจูดทูบนะ สามเก้าห้าเลย
ช่วยนี่พี่น้องเกซิมาคั้นน้ำกะทิกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ ขูดมะพร้าวแล้วเลยภาษีคั้นน้ำกะทิสดๆลงเลย
ขี้ใช่อีเลย
ก่อนอื่น คั้นซึกระซามตัวนี้เนาะ มะหนึ่งเลยพี่น้องอันนี้นะมะพร้าวมะหนึ่ง ตัวนี้ก็คือน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่เกือบว่าร้อนคุณแหละอายตัวตัวอยู่ ใส่ลงไป น้ำร้อน
ได้น้ำหน้าในน้ำแดง
เอาน้ำเย็นป่นเอา ตัวนี้คือว่าไข่เลยขี่ล้างมือได้เด้อนี่เด้อ คั้นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ พี่น้องจะกินน้ำเกลืออยู่วะ ทุกคนจะกินน้ำเกลืออยู่วะนี่ คั้น สองมือเลยได้อย่าเอ็นนะหมูโอน ฮะ อันน้ำหน้ามานี่เอ้ยเอากระซ้ำมาเสิร์ฟหน่อยเด้อ ตอนนี้เข้าขั้นตอนเลิกแล้วจีออน
ตอนต่ำ
จำเพื่อลูก
ตามมะฮูกระเทียมกับหูผักโบบ้อง
เลย
กระตาบ้านเซาเกซอ
กระเทียมกับกระเทียมปูเอง
กระเทียมปูเองหูผักโบปูเองอันนี้ไม่ได้ซื้อนะ งามบ่เบิ้ง พี่น้องตอนนี้ป่ากระสุกและเกสิเอาขึ้นมาใบต่ำต่อเนาะนี่ อันนี้ก็มีมะเขือนำสิต่ำ มันกำลังอายตัวตวดอยู่เลย มาจากนี่อันนี้คือเนื้อปลานิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้ตำมะเขือไปแล้วมันก็เลย แดงๆนี่
ไปนั่งกินข้าวฮะ เอาแนวมาแล้ว ที่ยังมดไปเด้อ
โอ้ย นี่พี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้แบบนี้ชิมา เอาตอนข้าวปุ้นไปเสิร์ฟน้ำนะ
เพจนี่มันมันยาวมันงามพี่พี่
นี่พี่น้อง
มันคือตลาดไปเท่อยู่ท่าน
อีแม่ยังไม่ทันได้กินข้าวปุ้นบ้างอยากกินข้าวกันบ้าง
กินข้าวก่อน
นี่ ทางพี่กินแล้วลงมือแล้ว พี่โพเรียกสลอยโพเอาน้องนอนบ่
น้องนอน
พี่โพคนเอาอัน อินเตอร์เสื้อนี่ดินนอน มาทันรับพี่น้องมาเด้อ กินขนมจีนน้ำเจ น้ำเจ น้ำเก กินข้าวปุ้นน้ำเกได้พี่น้อง มาเด้อพี่พี เอฟ ซี ทุกคน อันนี้คือแม่โคข้าวปุ้นเอา
ยาก็เอาแกงลงไปแม่กับพี่เล็กลงนะ
เด้ออันนี้แกงหน่อไม้อีแม่ อ้อมขี้เล็กอันนี้ อีแม่กินข้าวอีแม่อยากข้าวเพิ่นไม่กินนั่น ข้าวปุ้นน้ำหลัง บายบายดูแม่ไฟ เอฟ ซี ติดตามเขาแน่ อีแม่ปิดคลิปเขาแน่
บ๊ายบายติดตามมันน้องเกสรเธอเด้อ นี่ก็ว่าบ่เป็นได้ว่าอะไรแต่แนวอื่น
บายบายด้วยทุกคนฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ เกสรสาวผู้ไทยแน่เด้อน้องเจียนเด้อซะ บายบายดูฟ้าสองแน่ดู
บาย ฝากช่องจียอนน้อย channel ได้เด้อ
เอฟ ซี เด้อฝากแน่เด้อ น้องจียอนเปิดสองแล้วฮะยังบ่มีผู้ติดตามไปเลยหากันติดตามสองคนนี่แหละ
เอาใหญ่นะเอาอ้อนะ เอาเล่นนะ
บายบายจ้า